วันนี้สาวมายพาไปดูเล่นน้ำครับ ไปหาเล่นน้ำครับ
คนไหนสาวไม้
อันนี้สาวไม้
และอีกคนชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
สาวน้ำอ้อย
น้องอ้อยโอ้ยน่าจะหวานเนาะ
เออ
มันจะหวานเนอะ
แล้วเจ้าสาวชื่อจังไหน
เถิกเถิก
โอ๊ยใกล้ถึงยังครับท่าน
ถึงแล้วครับ
อะ ว่าจัง
ถึงแล้ว
วันฝรั่งว้า
อันนี้
โอ้
ไม่ใช่ฝรั่ง
เราให้น้องไม้พาไปดูวังน้ำเย็นว่าเย็นจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวให้น้องไม้พาเล่นนะครับไป อันนี้เราซื้อนะ
คนต่างประเทศสองคน
ซื้อปี้เพื่อเข้าชมใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมเพื่อ
แม่น
จะเข้าไปชม
แม่น
วังน้ำเย็นเท่าไหร่ค่าเข้า
อันเข้ามาบ่เคยได้จ่าย
อ๋อรักเข้าเหรอ อ๋อคือน้องเขาไม่เคยจ่ายนะครับรักเข้าครับแอบเข้าครับ อ๋อ ทำไมสองใบไง
แล้วก็สองคนไงสองคนคุณไง
เอาแล้วพี่
คนเรา
พวกผมไม่ได้จ่ายพวกผมเป็นไกด์ แล้วน้องเขาเป็นคนพื้นที่ที่นี้พามาไม่ต้องจ่ายเนี่ย
อ๋อ เอาผมเป็น
คนละ 50,000เป็นไร
ลูกเขยลาวต้องจ่ายเหรอ
เนี่ย โอ้ยิ่งแพงกันน่ะบอกเป็นลูกเขยเขาเอาสองเท่าเลยนะนี่
<laughs> ตอนนี้เรามาในนามนักท่องเที่ยวครับนะเราก็เลยต้องจ่ายตังค์นะครับ วันนี้
50,000 กีบ
50,000 กีบ
50,000
50,000 กีบก็ประมาณ
80 บาท
80 บาทครับอ๋อ80
ครับ
บาทครับนี่ค่าเข้าครับคนไทยคนต่างชาติเสียนะครับแต่คนลาวไม่เสียตังค์นะครับไปดูความสวยงามของวังน้ำเย็นครับสวยสวยน้องไม้สวย
วังน้ำเย็นเหรอ
เฮ้ยน้องไม้สวย นี่เหรอ
เออ ครับ
เฮ้ยแต่มันใสมากเลยอ่ะ
ใส
เป็นทั้งปีเลยป่ะพี่
ทั้งปีครับทั้งปีแต่ถ้าเกิดเป็นหน้าแล้งอาจจะใสกว่านี้อีก
และน้ำมาจากไหนอ่ะ
น้ำออกมาจากภูเขาครับ ถามน้องไม้ดิน้องไม้
อ๋อ มาเลยโอ้โหไกด์มา
ก็น้องไม้น้องไม้เนี่ยน้องไม้
ถามน้องไม้ดิ ถามน้องไม้ถามน้องไม้ไม่ใช่ถามผม
น้ำมาจากไหนครับ
น้ำมาแต่ภู
น้องอ้อยมานี่
อ๋อมาจากภูมันแห้งไหม
บ่มันบ่แห้ง
บ่แห้งเลยเจ้าอยู่นี่กี่ปีแล้ว
หามาอยู่ได้ปีปลายนี่แหละ
ฮะ อ๋อเลยปีปลายจะ2 ปีแล้วใช่ไหม
แม่น
น้ำใสมากไปวันนี้ได้น้ำพี่ไหม ฮะ
น้ำ
ฮะโอเค
เล่นบ่ล่ะ
จะเล่นกินน้ำอ่ะ
โอเค ไปใส่ไหนล่ะ
ป่ะเล่นลง
5,000 กีบไปโดนเลย
ตรงไหนอ่ะ
บ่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 10 บาท
10 บาทมาขึ้นราคาเมื่อกี้5 บาท
โอ้ย
โอ้ยขึ้นราคาไวแท้เจ้านี่ ลึกนะ ลึกนะ ท่านผู้ชมจะอยู่โซนนี้นะครับ
อ๋อ
แต่คนจะโดดน้ำไปอยู่โซนโน้นครับ
ตรงไหนครับ
โซนโน้นเขาขึ้นก้อนหินแล้วโดดลง
อ๋อ
ไอ้สิโด
เฮ้ยมันก็น่าเล่นนะ
นะครับ เอาดิ มาแล้วดิ
เออ น่าเล่นเนาะใสมากเลยโอ้โหยังใสอ่ะ
ใช่
ละเฮาสิพาไปลินทางาม มี
ไปเล่นไหนนะ
มันมีทางงามมันมีอีกทางหนึ่งมันมีทางแยกเขา
อ๋อคอยว่าไม่มีไผงามเกินเจ้าแล้ว ไปดูที่มันจะงามขนาดไหนไปอยากให้น้องพาชมกับภาษาเราให้น้องคืออะไรนะ
น้อง
เอื้อย
เอื้อย
เรื่อย
อย่างน้อง
ก็น้อง
คือกัน
อ๋อน้องคือกันเหรอเดี๋ยวให้น้องพาไปครับไป ต้องหัดพูดให้เป็นครับเดี๋ยวเราจะเป็นเขยเราแล้ว
นาน
เดี๋ยวเราดอกไม้ครับงามๆไปให้น้อง น้องอ้อยกับน้องไม้ครับไป อ่ะ
เอามา
อุตส่าห์เก็บไว้
ครับ
ขอบใจ
สบายดีมั้ยนะ อ้าว
ชอบไหมชอบไหม
โอ้ย
ระหว่างดอกไม้กับไอ้ชอบใครมากกว่า
พี่เล็กพ่อ
ว้ายมาคนให้ดอกไม้มากกว่า
พี่เล็กหลายมาซุ่มมา
อยู่อีกนานครับยังอยู่อีกนาน
นั่นเนี่ยนั่น
โอ้ยไปไหนก็ว่าผมมีเมียหลายคนเนาะโอ้โหแต่ละที่ที่นี่โอ้โหแต่เราต้อนรับดีมากนะอาจจะใส่ดีครับ
ครับ
แต่ก็ว่าผมมีเมียหลายคนทุกที่เลยครับ
จริงไหมครับ
ป่าวันนี้เราก็ชมวิวกันเสร็จนะครับวิวภูเขาวิวอะไรครับตอนนี้ไกด์เราน่าจะเริ่มมีการหิวอย่างหนักแล้วครับนี่ครับน้องไม้อ้ามโห อร่อยเลยแหมกินไม่แบ่งด้วยแล้วก็ท้องร้องจ๊อกจ๊อกจ๊อกไปเดี๋ยวกลับไปรีสอร์ทครับไปหาอะไรกินแล้วก็ น่าจะมีน้องได้มีการหว่านแหนะครับหว่านแหน้องบอกหว่านแหได้แน่ครับได้หว่านนะครับได้ปลาหรือเปล่าน้องบอกไม่รู้นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่าไปชมกัน